อ่ะมาเปิดคลิปสามแล้วนิสสัน กับพี่ ยูทูบเบอร์ดังๆคนหนึ่ง จะว่าเขาแต่ว่าเขาคุยงานอยู่ เราก็ไปดูรถดีกว่า คลิกคลิกคลิก สวยไหมสีเหลือง คันนี้เปิดดูได้ป่ะ เปิดได้ด้วย ข้างในสวย แต่เดี๋ยว พี่ผู้หญิงจะมานั่งนะ เราเดินไปก่อนดีกว่า ไปดูสีส้มต่อ สีส้มสีส้มสีส้มสวยมากเลย สีส้มนี่สีเดียวกับตัว จี ที อาร์ เลยนะ อาร์ สามห้า เลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูข้างในเบาะเหมือนกันป่ะ เบาะพวงมาลัยเหมือนกันป่ะ โหยคล้ายๆว่ะ เฮ้ยซื้อคลิกขับก็ได้นะไม่ต้องซื้อ จี ที อาร์ หรอก <laughs> ดูดิ เบาะไฟฟ้าเหรอ อืมดูเล็กมากเลยไม่กล้านั่ง นะครับ นั่งแล้วกลัวลุกไม่ขึ้น แต่ว่า ดูดีอยู่ เบาะดูดีอยู่นะ สีเดียวกับ จี ที อาร์ เลยอ่ะชอบชอบ อเมร่าไม่เอานะ ดูอะไรอ่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะโน้ต หลายปีแล้วเนี่ย มีเพลงเข้าด้วยอ่ะกลัวติดลิขสิทธิ์จากเน็ต อ่ะมาดูตัว ออกใหม่ดีกว่า นี่ก็คลิกป่ะ มีคนคุยกันด้วยวะ คลิกคลิก มาดูเครื่องกันนิดนึง ดูดิมีเครื่องเป็นไฟฟ้าหมดแล้ว เครื่องเป็นไฟฟ้าหมดแล้วอุ้ย ไปดู จี ที อาร์ ต่อ จี ที อาร์ จ้า อ่ะถ่ายนี่คันนี้ดีกว่า Navara ตัวที่เราอยากดู สวยไหม นี่เป็นตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ เลยนะ อืม เฮ้ย มันเปลี่ยน เปลี่ยนหลายส่วนเหมือนกันเนี่ย กระบะท้ายมันก็เปลี่ยนนะเนี่ย เปลี่ยนหลายส่วนนะ เปลี่ยนหน้านะ ไฟกระจังกระโปรง สปอยเลอร์นะ ฝาท้ายกระบะหลังก็เปลี่ยนด้วยอ่ะ ตายละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแปลงหน้าให้เหมือนก็พอนะ <laughs> อ่ะไปดูตัวที่จอดอยู่ข้างล่างดีกว่า pro ทู เอ็กซ์ นะครับ เฮ้ย เนี่ยนะเพราะว่ามันเนี่ย นี่มันจะมีนูนๆขึ้นมาใช่ไหม ตัวเก่าไม่มีปะ ตัวเก่ามันเหมือนจะเรียบๆไปนะ แต่ว่าประตูนี่เหมือนกัน โอ้เดี๋ยวข้างใน วัสดุดีจัง Pro โฟร์ เอ็กซ์ น่าจะเป็นตัวท็อปนะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท นี่ เบาะเบาะสวยนะ กระจังเดิม เอ้ยหน้าปัดเดิม มีไฟเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วก็ สปอยเลอร์ แม็ก ครับ กระบะหลังปูดมานิดนึง รุ่นนี้มีหน่วงยังอ่ะ ลองเปิดดูนะ ไม่รู้หน่วงป่ะนะไม่กล้าปล่อย ไฟหลังสวยนะ หน้าเนี่ยหน้ามัน มันมีตรงนี้ขึ้นมาเหมือน
ครับมีอะไรให้ช่วย
เอ๊ะตรงนี้มันทำมันตัวเก่าไม่มีใช่ป่ะ
ตัวนี้เขาปรับปรุงใหม่ครับ
ใช่ไหมตัวเก่าไม่มี
ใช่ใช่
แต่ตัวนี้คือมันได้เชนหรือว่า
ไม่ได้ change ครับ
มันได้เชนใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้ตัวเก่าไม่มีนะ
แต่ change เยอะ
เชนเยอะนะ
คือพอดีพอดีว่าเขาเขาตอนแรกมันจะมีมีมันสูงสูงไง
เออมีศูนย์
ทีนี้เขาก็ลงมา <laughs> ปรับเยอะครับปรับมากกว่าห้าสิบครับ
อ๋อปรับแสดงว่าปรับเยอะเหมือนกันครับเนี่ย เออครับ โอเคหน้าสวยมากพี่ใจดีมาอธิบายฟัง นะครับ อ๋อ ดีดีดีครับเดี๋ยวเราดูภายในกันนิดนึงนะ ภายใน ภายในโอ้ปรับเยอะอะ ปรับพวงมาลัยเนี่ย ใหม่เลยพวงมาลัยเบาะเบอะสวย นะครับอันนี้ตัวเก้าเก้าเก้านะ ตัวเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท เดี๋ยวดูเบาะหลังกันนิดนึง ไม่รู้ตัวคาลิเบอร์จะ ปรับหรือเปล่านะ นี่ยังไงเบาะหลัง เป็นห้าที่นั่ง นะครับเบาะสวย มาดูตัวคาลิเบอร์หน่อย อันนี้คาลิเบอร์ป่ะ อันนี้คาลิเบอร์ แม็กใหม่ด้วย นะครับโอ้ย cab cab เป็นตัว cab แม็กสวยนะแม็กจูดูดีคิ้ว คิ้วนี่คือแถมมาเลยป่ะเนี่ย ยังไม่เห็นราคาเลยอ่ะเดี๋ยวดูราคาไปวิ่งดูราคาหน่อย อุ้ยกล้องสามหกศูนย์นะครับ แปด แสน เก้าพันบาท ราคาก็แอบแรงอยู่ มาดูตัวขับสี่กันดีกว่าขับสี่หลังสวยอะ โอ้โห หลังสวยเลยทีเดียว แม็กสวย โอ้ย ขับสี่เนี่ยขับสี่ ยังไม่เห็นราคา โอ้ ล้านหนึ่งกว่ากว่า เป็นตัว วี แอล ท็อปสุด อืม ใช้ได้ใช้ได้ นะครับ เออทำการบ้านดีครับ ตัวนี้สวยเลย เปลี่ยนมาพอสมควร เหมือนเกือบเกือบจะเป็น เปลี่ยนโฉมแล้วเนี่ย <laughs> มันมันมันได้เชยแล้วเหมือนแบบเปลี่ยนโฉม เราไปดูสีขาวดีกว่า นี่สีขาวเป็นตัว pro-4x
ครับ
ขับสี่ท็อปสุด
ก็ส่วนลดสองแสนครับ
หนึ่งหนึ่งสี่เก้า
ส่วนลดสองแสนฮะ
นะครับ สีขาว สีแดงสวยดี
ดาวเลยฟรีดาวได้เลย
นี่ทั้งหมดเลยนะ อ่าโอเคทำการบ้านมาดีมากนะครับ ชอบชอบ มีเรือ
คือมาตรฐานเลย
มีเรือ
ธรรมดา
เดี๋ยวค่อยมาดูนะมาดูเกียร์กันก่อน เกียร์เกียร์ เกียร์มีอะไรมาใหม่ไหม แกนคานิเวอร์ ไม่มีเลย เกียร์เกียร์เหมือนจะออก เปลี่ยนโฉมไหมเนี่ย ใช่ป่ะ เปลี่ยนโฉมไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปดูกันนิดนึง ดูราคานิดนึงสองล้านสี่แสน ห้าหมื่นเก้าพันบาท ดูเบาะนิดนึง โอ้ข้างในกว้างมากเลย นะครับ อืมรู้สึกเกียร์ได้รับความนิยมนะ เพราะว่า มันถูกกว่าเอาผาดเยอะพอสมควร นะครับ แล้วเป็นตัวสามแถวที่ค่อนข้างกว้าง เป็นตัวสามแถวที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ นะครับ นี่ถ่ายมาสักสี่นาทีเริ่มหิวอีกแล้ว <laughs> อ้าวมาต่อที่จากัว ไอเพจ ห้าล้านห้า โอ้โห แรงกระแรงกระจายแล้ว สี่ร้อยแรงม้ามาขับสี่ด้วยดูดูแม็กเนี่ย โอ้โห ห้าล้าน กว่าบาท ไอเพจ สวยเนี่ย ไอเพจหรือ iPad เนี่ย เฮ้ยตัวนี้ดิโอ้โห ดูหน้ากันก่อน ดูหน้าก่อนเป็นไงบ้าง Land Rover ครับ โอ้โห ตัวนี้ดิ Defender ตัวใหม่ หล่อเลยไอ้รอบที่แล้วเอามายังวะ จำไม่ได้ฮะ เพราะว่าไม่ได้มาดู มอเตอร์โชว์นะ มาดูมอเตอร์เอ็กซ์โป ปีที่แล้ว แล้วมอเตอร์โชว์เราติดโควิดเราไม่ได้มาดู เปิดหรือเปล่ามาดูหน่อย เปิดด้วย นี่ข้างในสวยมากเลยอะ ดูดิ อื้อหือ นี่นั่งสามคนเลยนะ นี่เบาะหน้าเนี่ย นะครับ โอ้โหหอมมาก ไปดูเบาะหลังนิดนึง อือหือ เป็นรถที่น่าทำ YouTube มากเลยนะ ทำคลิปท่องเที่ยว แต่จะเอาตัวเก่ามาต้อง ถ่ายดู ด้านหลังสวยไหม โชว์ล้อเลยอะโชว์ล้อ ไม่รู้งานที่แล้วมีป่ะนะ แต่ ถือว่าผมถือว่าใหม่อ่ะ <laughs> สำหรับผมเพราะว่าไม่เห็นไม่เคยเห็นข้างนอกเลย นะครับคงเป็นตัวใหม่แหละ <laughs> มาต่อ Evoque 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 ไฟมันหล่อจริง สามล้านเก้านะครับ Evoque Evoque อันนี้มันหุบได้ป่ะเนี่ย น่าจะดันเข้าไปได้นะ นี่ไง สวย
ขออนุญาตปิดสักครู่เดียว
หล่อมาก คนมาดูพอสมควร ผม Porsche เหงามากเลย เออเอาใจช่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบลงคลิปเชิญชวนคนมาซื้อนะ เอาใจช่วย น่าจะเหนื่อยกันอีกแล้วนะเนี่ย หรือว่าคนเขาไปซื้อพวก รถเล็กกัน ในเพจ Jaguar อี วี สี่ร้อย เป็น อี วี เหรอ Land Rover เขาจอดสับๆกันหน่อย แต่ดูดูทันสมัยดีนะ น่าจะเป็นช่วงล่างน่าเป็นถุงลมอะเนี่ย เพราะตัวนี้มัน มัน drop ลงมาเยอะ เปิดป่ะ โอ้ข้างในดูหรูหรา นี่เป็นเวลาที่คนค่อนข้างน่าจะดูกันดูกันเยอะนะ แต่ผมก็ยังรีวิวสบายมากครับ เหมือนลอกสื่อเลย <laughs> เหมือนลอกสื่อเลย ข้างหลังมีทีวีด้วย แหลมมาก กลัวเสียงเพลงจังเลยเนี่ย นี่ดูดิโอ้โห สุดจริงๆ ดีเฟนโลโลดีเฟนโอ้โห ไฟหลัง ไฟหลังสุดยอด สวย ดูแม็กก่อน แม็กเท่าไหร่เนี่ย เวลาที่เรารีบดูเราก็จะไม่หา เอาแม็กยี่สิบนะครับ แม็กยี่สิบ แม็กยี่สิบ เวลาที่เรารีบดูเราก็จะหาไซส์ ไม่เจอ สีสวย แรปมาหรือเปล่า เนี่ยข้างในดูดูหรา
สายลุยของจริง
หน้าหล่อมากเลย ห้าล้านกว่าบาท นะครับ อ่ะไปดูคันนู้นต่อ Land Rover Sport ห้าล้านหก ห้าล้านเจ็ดอ่ะ สีดูดีสีขาว มันน่าจะเป็นไฟฟ้านะเพราะว่า มันน่าจะเป็นโช้คลมนะ เพราะว่าเวลาสตาร์ทมันน่าจะ เด้งขึ้นมาฮะ หล่อดูดี อ่ะอะไรต่อดี เราไปดู Porsche ดีกว่า Porsche แล้ว Taycan Taycan หรือ Taycan นะ สีขาว หล่อเลย สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้าน ราคาท็อปนะ ราคาโหดทีเดียว แต่มันเป็นสีที่นั่งนะ มันก็ใช้งานได้ทุกวันโหดูแม็กซะก่อนเลย แม็กมันเริ่มเลย Porsche ผมยังอยู่เลยนะ <laughs> มาซื้อกันหน่อย Taycan Turbo S อ้าว อ้าวตกลงมันไฟฟ้าปะเนี่ย เป็นไฟฟ้าป่ะ เปิดป่ะไม่รู้นะ ถ้าเปิดจะดีมากเลยนะ เอาไม่เป็นไรเราดูต่อไปเรื่อยๆกันนะ อันนี้เป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S นะครับ สิบเอ็ดล้าน ห้าแสนบาท หล่อยังหล่อเหมือนเดิมวันนี้ รอบนี้เน้นสีขาวนะ เน้นสีขาวเลย เน้นสีขาวมากัน แม็กใหญ่มากเลยอ่ะ หล่อดูดี เมื่อไหร่เราจะได้สักคันนะ เดี๋ยว กลางเดือนมีงาน Porsche เปล่านะ เจ็ดจุดแปด Spider หรือที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมชื่อแล้ว สมองสมองมั้ง เออลืมชื่อซะอย่างนั้น ไม่เป็นไรดูแม็คคานไปก่อน ไซส์เล็กลงนะ ไซส์เล็กลง หล่อเลย